มโดยอันนี้อันนี้มุงนอนไผนี่
มุงนอนพัว
โอ้ยามบ่เป็นทหารยามพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เออทหารสมว่าทหารนี่ดีเนาะเพิก
โดย
เมียอยู่นี่ โอ้อันนี้มุงมุงแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
กลางอยู่นี่นอนนอนเพิกอยู่นี่
มุงก็เสียหมด
อ๋อโธ่อืม
มุงก็
<laughs>
ผัวเฮานอนนี่ก็ยุงหลายแหละ
อืมเอ้าบ่ได้นอนนำกันบ่สิซุ่ม
ผัวเฮา
ยามบ่ยาม <laughs> นอนเผาอันเอ่อเผาอันเมียบ่
นอนเผาไม้นี้
<laughs> เออนอนพร้อมไหม
โดยก็
รับมุงนอนก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
บอกผัวเจ้าเด้อว่ามื้ออื่นเพิ่นสิมา อ่าปักพื้นปักไผอยู่นี่เสียบได้ตลอดเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นกบเพิ่นเหลาอยู่นี่พี่น้องไอ้มื้ออื่นจวดเจียดจวดเจียดอยู่นี่แหละเนาะ
โดย
เอาลองเบิ่งขอให้ฝนบ่ตกค่ำเพิ่นก็แล้วกันมื้อนี้เนาะ
โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเออ
เฮาอยาก ขอ ขอเทวดาอย่าอย่าเพิ่นตกเด้อเฮาเว้าแบบนี้โดย
อืมอย่าเผาตกเด้อเนาะ เออเฮือนแล้วซะก่อนจังตกเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
คัน
อ่าพร้อมผ้า พร้อมผลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่า มืดกิบมืดก่อน มาฮอดแล้วพี่น้องเนาะ กับหมู่บ้าน สะแล้ว บ้านของน้อง ออนพี่น้องเอ้ย <laughs> หลายคู่หลายคนเพิ่นก็โอ้ยคิดฮอดคิดถึง เอ่อ จังใดเด้ว่าซั่นเนาะไปฮอดไสแล้ว บ้านเฮือนซ่านพี่น้องเอ้ย โอ้ยก่อนอื่นเนาะพี่น้องกราบขอโทษขออภัย ด้วยความที่มันซักซ่า แล้วก็ ดนนานพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ทางบ่าวจัน ได้ มาดำเนินการเด้อเนาะพี่น้อง นะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่ยังบ่ทันได้ดำเนินการหยังเทื่อเนาะ อ่ะตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงเป็นเวลาเวลาค่ำมืดพอดี พี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นกันอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะยังเห็นแสงอยู่บ่ <laughs> อ่าอ่ะก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันกับบ่าวจันอีกคือเก่ามื้อนี้ พ้อกันมื้อนี้พี่น้องทางบ่าวจันก็เข้ามา หาน้องออนเป็นคนแรกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากะมื้ออื่นเนาะพี่น้อง ทางสร้างเพิ่น สิมาดำเนินการ มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามื้ออื่นสร้างเพิ่นนัดหมายกันแล้วเนาะเพิ่นก็สิฮุบหอบ เสื้อผ้าหน้าแพรมาปักหลักอยู่พี่แหละว่าซั่นซะ อ่าจักสิหามุงรับมุงนอนมุงไหนดีให้เพิ่นบาดที่นี่พี่น้อง เนาะ เออเอา เข้ามาทักมาทายสบายดีทางน้องออนเพิ่นซะก่อนตอนแรงๆแบบซี่เฮ็ดไปสั่งอยู่เด้เนาะพี่น้อง เออสิว่าว่าจันลืมเด้อบ่ว่าแล้วเนาะ <laughs> เออคือบ่เห็นมามิดสมอยสิมีอยู่แล้วว่าซั่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ติเพิ่นแหล้วเนาะดนเติบได้เมื่อก็ได้พี่น้องเอ้ย ป้ามาบ่นี่มีฮอด อ่ามุงอิหยังอันนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อมุงอันแขนอูนอนเพิกยาม ยามเมียบ่เนาะเนาะพี่น้อง <laughs> สบายดี
สบายดี
เออสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเนาะจักมื้อก็เฮาบ่ได้เห็นกันนี่ ฮอดจักมื้อจื้ออยู่บ่
เฮาบ่จื่อ
บ่จื้อซ้ำ
โดย
พี่น้องเอ้ยโอ้ย <laughs> มีแต่คนกินฮอดลาวเนาะ
โดย
เอ่อรวมทั้งบ่าวจันก็คิดฮอดคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาฮอดจอดถึงหน้าบ้านเฮือนซานของเพิ่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดซุ่ม
บ่
ฝนตกห่ำอยู่บ่
บ่ฝนตกบ่ได้ฝนตก
อืมบ่ได้ตกซ้ำมื้อนี้
โดย
โอ้ยคือครึมๆอยู่เด้พี่น้องยันบ่รอดอยู่เด้อมื้อนี้เนาะ
โดย
เออยันโยนมาใส่เฮือน
เฮา
ซุ่มเจ้าอยู่เด้อข่อยว่า
เฮาไปหูดข้าวบัด เจ้าเมื่อนั่นเฮาบัดตอนแลงเฮาไปหูดข้าวเลยห้ามื้อเด้เฮาไปหูดข้าวเด้
โอ้แสดงว่าข่อยเมื่อนี่ก็เจ้าก็ไปพูดเข้าเลย
โดย
มาโธ่
เฮาแบบข้าวเฮาหมดมื้อนี้
โอ
หมดมื้อ้นี้เลยเฮาได้สิบเป๋าข้าวให้
ได้สิบสอบผู้
โดย
โอ้หลายแท้เนาะ
โดย
เออปันให้กินนี่เด้อ
โดย
<laughs> โอ้ได้สิบสอบเอามาไว้ใช้บัดนี้เนาะ
เฮาขอเอาไว้เฮือนพ่อผัวเฮา
อืม
แต่อยากเอาไว้บ่นี้ย้านเขาลักกลางคืนเด้
โอ้เอาไว้อยู่พุ่นบ่เทิงพุ่นบ่
พุ่นทางพุ่น
โอ้เพิ่นอันอยู่ข้างนั้นพุ่น
เฮือน โดยเฮือนพ่อผัวนั้น
เออ เออได้สิบสอบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออท้องก็บ่หยุดบ่หย่อนแท้
แต่ โดยแต่เฮาบัดเฮา หมดข้าวเฮานี่ยังเฮาไปส่งแฮงหามื้ออีก
อืมยังสิไปส่งแฮงเพิ่นอีก
เฮาเอาแฮง โดย
อ้ายพี่น้องเอ้ย
มื้อใดเขาหูดข้าวเขาก็เฮายังไปส่งแฮงหามื้อนั้น
อื
คันแล้วหามื้อก็แล้วเลย
ม โอ้ไปแสดงว่าเพิ่นมาส่งแฮงเจ้าก็หามื้อเนาะ
โดย
เจ้าก็ต้องไปส่งแฮงเพิ่นคืนอีกหามื้อ
โดย
โอ้ยังบ่ทันได้เริ่มบ่ยังอยู่บ่
ยังยังมื้อใดเขาบอกมื้อใดเขาไป
อื
เขาไปหูดข้าวเขาเด้
ม โดยพี่น้องเอ้ย
คันเขาไปนี่เขามื้ออื่นเด้อเฮา ไปเด้อให้เฮาเด้อคันเจ้าอยากไปส่งแฮงเจ้าบ่ได้คาเวียกหยังก็ไป
อืม
เฮาว่าโดยเฮาไปเฮายังบ่ได้คาเวียกเด้
เออตอนนี้ยังบ่ทันได้มีไผมาเว้าเนาะ
โดย
อ่าก็อยู่เฮือนซะก่อนมื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้เนาะ
แต่แต่เว้นนี่เฮาเมื่อเมื่อแต่ให้เฮา
เออ เออพอดีพูดแล้วมื้อนี้เนาะ
โดยแล้วแล้วหมดหมดข้าวเฮาแล้วสิบเอ็ดโมงนั้นแล้วนั้น
อื มโดยอันนี้อันนี้มุ้งนอนไผนี่
มุงนอนพัว
โอ้ยามบ่เป็นทหารยามพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เออทหารสมว่าทหารนี่ดีเนาะเพิก
โดย
เมียอยู่นี่โอ้อันนี้มุงมุ้งแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
กลางอยู่นี่นอนนอนเพิกอยู่นี่
มุงก็เสียหมด
อ๋อโธ่เออเพิ่นไปทางใดแล้วมื้อนี้ทหารเก่าเฮา
ไปไปพุ่นน่ะ
อืมทหารซอยเวียกหมู่อยู่ทางนั้นบ่พี่น้องเอ้ยเนาะเออโอ้นี่หมุงนอนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิกผัวเพิกเมียเนาะ
โดย โดย
อ้าโธ่ข้อยเราเป็นห่วงเจ้าอยู่คิดนำล้ำอำลำพี่น้องเอ้ยเนาะย่านว่าฝนถล่มบ่ได้ถล่มเนาะฝนเนาะ
บ่บ่ได้ทน
ทนฟ้าทนฝนเนาะ
โดย
อ้าโธ่นี่พี่น้องเอ้ยเออใส่นะซุ่มบ่อนเพิ่นนอนโอ้ก็ส่งสิอุ่นซุยๆพุ่นแหละเนาะ
โดย
<laughs> เออเพราะว่าอันนี้ก็เอาอันนี้กั้งอยู่ทางในพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาตัวนี้ปกข้างนอกเนาะแน่นหนาดีพออยู่บ่น้อง
พอ
พอเนาะ
โดย
นึกว่าย่านว่ามันบ่พอเหลืออีกพี่น้องเอ้ยนี่เนาะเพิ่น
เรือซองเด้
อืม
เรือซองอันหนึ่งเฮาให้น้องปลา
โอ้เอาแบ่งให้น้องปลาเพิ่นขังนำ
โดย
อืมเอา
ทางทางในนั่นเห็น
เออดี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 เสียพี่น้องเอ้ยแบ่งกันเนาะ
โดย โดย
เออเพิ่นบ่มีเด้
เฮาแบบ ครบแล้วเฮาอ่าเฮาให้น้องปลาอันหนึ่ง
อืมให้ อัน
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะเออมีหยังจะกินแลงมื้อนี้
เฮากินกินกับบอน
บอน
โดย
โอ้บอนแบบใดแบบใดน้องเบิ่งอยู่หั่น
นี่
โอ้อันนี้
ก็แกงหน่อไม้แน่
อืม
แล้วเฮา
ใส่มันเป็นแบบนี้ได้อพี่น้องเอ้ย
แล้วเฮาแกงบอนก็เฮาแกงหน่อไม้อีก
โอ้พี่น้องเก่งหน่อไม้นำเก่งบอนนำมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
เออ
ก็
<laughs> อันนี้ลูกเพิ่นเนาะโอ้ยเห็นแม่เพิ่นบอกอยู่ว่าลูกเห็นแต่ใส่แต่เสื้อตัวเก่าว่าซั่น
โดย
เนาะเออเพิ่นก็อาบน้ำให้เพิ่นอยู่บอกกลางค่ำกลางคืนมา
อาบแล้ว
อาบอยู่เนาะแต่ว่าเด็กน้อยเนาะ
โดย โดย
เอออาบกับมอมแมมคือเก่าเพิ่นเล่นดินน้ำกลางบ้านเด้บ่คืนเด็กอันน้อยในเมืองเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเออ
โดย
<laughs> เออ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 เอาเอาเอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้มื้ออื่นเด้อ
โดย
มื้อนี้ค่ำแล้วมื้ออื่นเป็นวันจันทร์สร้างก็พอดีจะมาเริ่มเลยมื้ออื่นนะเนาะ
โดย
มากับทางบ่าวจันก็สิให้เพิ่นเริ่มกบเหลาไม้เนาะตัวที่สำคัญก่อนเพราะว่าสิได้ให้เพิ่นยกขึ้นก่อนนะเนาะ
โดย
อ่าในช่วงเวลาที่ว่าจันทร์ขึ้นมานี้พี่น้องเอ้ยอ่าส่วนตัวที่ว่ายังน้ำหลังนะให้เพิ่นกบตามหลังก็ได้เพราะว่าปกตินะถ้าเพิ่นกบ ต้องสองมื้อสามมื้อพู้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิแนะนำให้เพิ่นกบเป็นแนวตัวเป็นจำเป็นก่อนเนาะพวกเสาแล้วก็พวกคือค้างก่อน ว่าเร่งมือแหน่หน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยผ้าฝนเนาะ
โดย
ย่านฝนตกห่ำเด้โอ้ยตายพี่น้องเอ้ยบาดนี้ขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> เมื่อเหิงเติบเนาะ
แต่เฮิงก็
เพื่อนน้องปลาจนแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
เออมาเบิ่งอยู่มาเบิ่งทางนี้มึงอยู่ อืม เพื่อนเพิ่นโจดองตรงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออสร้างก็เห็นเคาะปุ๊กๆเป๊กๆอยู่เมื่อกี้นี่เนาะ เออแต่ลังว่าแล้ว
แล้วมื้อนี้
แล้วมื้อนี้บ่
โดย
โอ้ โดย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 ทางบ่จันก็มีแนวมาให้ทาง อ่าน้องปลากับนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้ออื่นพุ่นแหละเนาะมื้อนี้ค่ำ เอ่อบ่มีหยังเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฮ่าตา <laughs> อืม เบิ่งหุ่นเนาะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่จันซื้อมาถูกอยู่บ่เนาะ ซื้อเสื้อคนท้องมาให้
โดย
เออแต่ว่ามื้ออื่นพุ่นแหละสิเอาให้เพิ่นใส่ให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ค่ำเลย
โดย
อ่าอาบน้ำอาบในแล้วบ่น้องมื้อนี้
เฮาเมื่อแต่ให้เฮาอาบแล้ว
อาบแล้วเนาะ
โดย
เออ
คันเฮาบ่ได้อาบนี่คันหมดเฮาบ่นี้
เอ อ
คันหมดเฮาเมื่อแต่ให้เด้
โดยท้อง เอ่อท้องเพิ่นกระป่องนี่ได้พี่น้องก็สามเดือนกว่าเลยเนาะเอ่อไปก็บ่เมื่อยบ่น้อง มัน
เมื่อยก็อยากเฮ็ดไว้ให้มันให้ ให้เขาเมื่อเฮือนไว้เด้แบบเขาอยู่ป่าอยู่ไร่ตลอดแบบเฮาย้าน
อืม อื ม
หนูนั่นกินหมูนั่นก็กิน
อืม ยันหนูยันหยังกินเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่อยากเฮาอยากรูดไว้เฮาเอาแรงหลายเด้ก็
เออ
เอาแรงห้าคนก็ไหว คันผู้เดียวกับผัวเฮาเฮาย้านดนเด้ไกลหั้น
อือๆๆๆ อืม
ซื้อน้ำมันก็ ตลอดเลยซื้อน้ำมันไปมื้อใดก็ซื้อ
อย่า ไกลเติบบ่ให้เจ้าน่ะไกลบ่
ไกล
มันไปทางใดทางพุ่นบ่
ไปทางพุ้น
ทางพุ่น
ทางแว่ โดย
ขึ้นพุ่นบ่
โดย
อ้าโต
ไกลไกลไปไกลแรงไกล
อื ม อ้ายพี่น้องเอ้ยเอาเนาะโอเคมื้อนี้ทางบ่าวจันก็เอาของกินมาให้เจ้าก่อนแล้วกัน
โดย
เนาะหามาม่าปลากระป๋องขนมนมเนย หมักพริกหมักพายถุงยังชีพของทางแม่นันสิริเนาะอ่ะอันนี้มอบให้เจ้า
โดย ขอบใจ
เอาไว้อ่าสู่ลูกสู่เต้ากินเด้อมื้อแลงเด้ออ่าปลาป๋องพี่น้องเอ้ยข้าว
โดย
ได้กินแล้วบ่ข้าวใหม่สีแล้วบ่
ยังมื้ออื่นเฮาคันแดดนี่เฮาตากแดดเฮา เฮาตำมือก็
เอ้า
เป็น
สิตำมือ
โดย
อ๋อบ่ได้ไปสีบ่
ไปซี่ก็บ่มีเงินเด้
<laughs> เป่าหนึ่งเท่าไดเพิ่นเอาเป่าหนึ่ง
เป๋าหนึ่งห้าสิบเขาเอา
ป๊าโธ่
แบบแพงเด้คันคันเสียไม้ข้าวนี่ก็เสียไม้ สีข้าวนี่ก็
อืม
แบบเขาเว้าบ่พอเด้ซ้ำ
อื
ซาวพันบ่พอบ่กลมแนวนั้น
ม ต้องกระสอบหนึ่งห้าสิบพู
โดย
โอ้ยพี่น้องไงมันก็ แพงแล้วซะเนาะ
คัน
สู้ตำเอาดีกว่าแล้วซะแบบนี้เนาะ
โดย
จังพอสุมเจ้าจังพากันตำเอาเนาะ
เราตำโดย
แต่ละบ้านพี่น้องไงเพราะว่ามัน ไปซีนี่
เราค่อยตำมื้อนี้
อืมมื้ออื่นนี่ตากก่อนมื้ออื่นเนาะ
โดย
มันแห้งแล้วช่างพากันตำบัดนี้เนาะ
โดย
อ้าโตบ่สิได้กิน
เราค่อยตำเด้
<laughs> เออหนึ่งอันเบิดแล้วบ่ข้าวสารที่เพิ่นซื้อมาให้
อืมยังน้อย
ยังน้อยหนึ่ง
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะมื้ออื่นสิเอาให้สร้างเพิ่นนอนอยู่ไสเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เราขอนอนให้ เรานอนเรือนพ่อผัวนั้น
โอ้อยู่อยู่หม้องใดเฮือนพ่อผัวเจ้า
นี่บ่นี้
อยู่ริมทางนี้
โดย
หลังโตริมทางหั่นบ่
โดย
เออ
บนทางนั่นเด้
หม้องทางเดียวเขาว่าเฮือนน้องปลานี่บ่
โดย
อ๋อ
ทางเรือน แม่ย่าน้องปานเด้
เออทางเข้ามานี่เนาะ
โดย
โอ้มีเฮือนอยู่มีเฮือนพักให้เพิ่นอยู่
โดยมีแล้ว
เออโอเคโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
พา พานอนเรือนพ่อผัวนั้นกับผัวเรา
อืม
นอน
โอ้ใครแล้วซะพี่น้องเอ้ยเนาะจังซั่นสร้างเพิ่นจังสิบ่ได้ปลุกหม้องหลับหม้องนอนเนาะอืมผู้ทางนั้นพี่น้องเอ้ย
เรา บ่ให้
ยิ้มเปื่อยๆอยู่ทางน้องปลาเพิ่นเนาะ
โดย
ในเฮือนงามเลยยิ้มเปื่อยๆอยู่ <laughs> งามเนาะ เออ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 เด้อเด้อเด้อเดี๋ยวสิไปหาหรอกมื้ออื่นเนาะ เอ่อย่านแต่เฮือนเจ้าฮักนั่นแหละมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย เออ อ๋อแล้วมื้อนี้เฮือนเราเนาะ
โดย
งามบ่เฮือนเรางามบ่
งาม
งามเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย ขนาดอ่าบ่ได้ใหญ่ปานใดของเพิ่นเนาะ
โดย
อันนี้ของเฮือนน้องออนเพิ่นนี่ใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่าไม้ก็จักสิพวงสิพอหรือบ่แหละจังว่า เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ
โดย
ให้สร้างเพิ่น มาลองเบิ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิให้เสาเพิ่น เข้ามา ว้าวพี่น้องเอ้ย เสาเพิ่นนี่สิมาทางใดเนาะได้แน่เนาะรถ รถเข้ามาบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าเสา เสาต่อนะเสาแบบคือเฮือนน้องปลาเพิ่นนั่นแหละ
โดย
ยันปวกขึ้น แต่ว่าสิเป็นแบบ ต่อน็อตเอา เนาะ
โดย
อ่าแบบบากเสาอะไรต่อกันนะนะเป็นเสาต่อหม้อ พี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันเนาะน้องเนาะ
โดย
เออมื้อนี้มาค่ำมืดตื่นตา
โดย
มุงได้เจ้าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอันนั้นบ่
วันนี้
โอ้เรียบร้อยบ่เลยมื้อนี้เนาะ
เรียบร้อยหมด
อื ม
แกงหน่อไม้ก็สุกหมดแล้วแกงบอนก็สุกหมดแล้ว
เออ เออกิน
น้ำก็อาบแล้วมันมีแต่พักผ่อนนี้
พักผ่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยข้าวเจ้าในไร่นี่เป็นแบบใดน้องเป็นมิตรใหญ่ๆบ่
โดย
โอ้พี่น้องก็แซ่บได้ตัวนั้นเนาะ
โดย
<laughs> เออ
มื้ออื่นเราตัดแดกก็เราตำเราให้กินม่วนเด้
อืมๆๆเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองเดี๋ยวสิลองชิมเบิ่งข้าวใหม่เนาะว่าสิแซ่บส่ำใดเนาะ
โดย ข้าวใหม่นี่แซ่บ
<laughs> เออสิบกระสอบพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้อันเป็น
โดย ส่ำเราเฮ็ด ถือลูกถือ มะชวนลูกไปนำมันไปนอนอยู่ป่าเลย
อืม เพราะว่ายากลูกนำเนาะ
โดย
สิเฮ็ดหลายกว่านี้ก็บ่ได้
คันเฮ็ด ผู้เดียวกับผัวเราแต่เก่านี่เราได้หลายเดะ เราได้
อืม
สี่สิบเป่าเดะเราได้
อ๋อโต
เดี๋ยวนี้ลูกก็ยังน้อยก็เฮ็ด
ยากลูกเนาะสิเฮ็ดหลายก็ย้าน
โดย
ยากเพิ่นก็เฮ็ดหลายบ่ได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย ทีนี้เฮ็ดน้อยปีนี้ก็ได้สิบเป่า
อืมโอ้หลายอยู่ได้หั่นก็พี่น้องเอ้ยส่ำสิกินเนาะ
โดย
เออก็หลายกุ้มหลายเดือนเติบอยู่
แต่ยัง ยังกินบ่พอเด้
<laughs> เออ
เราเราเทิง
ต้องได้ซื้อคือเก่าเนาะ
โดย
แลกกับปองคอโลคือเก่า เออได้สิบสอบพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นจังเบิ่งกันซะพี่น้องเอ้ยเนาะข้าวเพิ่นสิงามส่ำใดแล้วก็สิแซ่บบ่ตำง่ายบ่เนาะคกบ่หั่นแน่เนาะ
โดยเราตากแดดบนนี้มื้ออื่นเด้
อืมๆๆๆอืมเอาเอานั่นไว้ก่อนก็ได้น้องเอาอันนั้นไว้ก่อน
โดย ไปมา
เออเดี๋ยวจังพานั่นเว้อเอาไว้ข้างในเฮือนเด้อ
อันบางอัน โดย
เออ <laughs> เดี๋ยวมืดเนาะ
โดย
ค่ำมาพี่น้องเอ้ย มืดเข้ามืดเข้าแล้วบาดนี้ เออ บ้าเนาะ
มื้ออื่น
คำคำคำอีกสักน้อยนี่แม่นซุ่มเล่ากลางได้นี่พี่น้องเอ้ย
คัน โดย
อืม
มุงก็
<laughs>
ผัวเรานอนนี่ก็ยุงหลายแหละ
อืมเอ้าบ่ได้นอนนำกันบ่ซื่อซุ่ม
ผัวเรา
ยามบ่ยาม <laughs> นอนเผาอันเอ่อเผาอันเมียบ่
นอนเผาไม้นี้
<laughs> เออนอนพร้อมไหม
โดยก็เครื่องแหน่หมดทางนอกเด้
อืม เออบ่พ้อเพิ่นซ้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเห็นเพิ่นเอ่อสวนกันในทางว่าเพิ่นไปไปซื้อน้ำมันบ่ แม่นบ่เพิ่นไปซื้อน้ำมันบ่เมื่อกี้นี่ ไปซื้อ
ผัวเราไปซื้อน้ำมันก็เมื่อแล้ว
เออ แม่นเห็นเพิ่น
ไปซื้อน้ำมันอยากไปตัดหญ้ามื้ออื่นเด้
อืม ใส่ใส่ใส่เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะพี่ทางพี่ โอ้นี่ซุ่มของ น้องออนน้องปลาเพิ่นเดี๋ยวนี้เนาะใครอยู่ดอกใกล้กันอยู่ <laughs> เออ เออโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้มาฮอดจอดถึงเด้อเนาะอ่าขอโทษขออภัยอีกรอบหนึง ซักซ่าแน่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นก็สิดำเนินการ เรื่องตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะขึงที่ขึงทางกบไม้เราไม้อยู่นี่พี่น้องเอ้ย อ่า นี่แหละไม้บักหลายๆนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แค่ซาวกว่าล้านหนึง ซื้อให้น้องน้ำหวานมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ ไม้บ่ได้ซ้ำนี่ซ้ำเสาก็บ่ได้มี เบิด สิเกือบซ้ำกันกับของน้องอ่อนเพิ่นนะราคาเงินแต่ว่าไม้น้อยกว่าสั้นกว่าอีกเนาะ ก็มันอยากแพงอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เอ่อ อ่ะจังใดก็ หามุงรับมุงนอนก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
บอกผัวเจ้าเด้อว่ามื้ออื่นเพิ่นสิมา อ่าปักพื้นปักไผอยู่นี่เสียบได้ตลอดเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นกบเพิ่นเหลาอยู่นี่พี่น้องเอ้ยมื้ออื่นจวดเจียดจวดเจียดอยู่นี่แหละเนาะ
โดย
เอาลองเบิ่งขอให้ฝนบ่ตกค่ำเพิ่นก็แล้วกันมื้อนี้เนาะ
โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเออ
เฮาอยาก ขอ ขอเทวดาอย่าอย่าเพิ่นตกเด้อเฮาเว้า
อืมอย่าเผาตกเด้อเนาะ
โดย
เออเฮือนแล้วซะก่อนจังตกเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
คันเพิ่นตก
หนาวบ่กลางคืนมานอนเป็นจังได
บ่ได้หนาว
ธรรมดาเนาะ
โดย
อืมที่แต่ฮ้อนอีกซำบ่จักเนาะ
โดย
เพราะว่าผ้าตังคุม สามสี่ซ้อนพู้นพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เออเอาขอเทวดาเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยน้องออนเพิ่นว่าเนาะ
โดย
อืมไปไปนี่เจ้าท้องเจ้าอีหยังก็บ่ได้เครื่องได้หยังบ่ไปขูดเข่าขูดหยัง บ่ได้เครื่องบ่เจ็บบ่ได้เจ็บได้หยังบ่
อืม บ่
บ่ได้เจ็บเนาะ
โดย
อืม
มื้อหนึ่งเฮาเจ็บเฮาไป ไปส่อง อยากไปส่องโรงหมอก็แพทย์หมอเว้าเจ้าบ่มีปึงสนับครัวเด้
อืม
แพทย์หมอเว้าเจ้า บ่มีชื่อบ่มีหยังเราอยากได้เงินแพง
อ๋อ
คันมีสนับครัวนี่เงินบ่แพงแสนหนึ่งก็ เขาเอาเด้
แสดงว่าเจ้าน่ะยังบ่ทันมีใบสำมะโนครัว
โดย
ยังบ่ทันได้แยกออกมาเนาะ
แยกแล้วเด้ แยกแล้วแต่คันมีเงินนี่ก็เฮ็ดเฮ็ด
อ๋อ
เดี๋ยวนี้บ่มีเงินก็
อ้ายพี่น้องเอ้ย เนาะอ่าเท่าก็เป็นคนเถื่อนได้ซะนี่เนาะ
โดย
ยังบ่มีตัวเลขสำมะโนซ้ำพี่น้องเอ้ยอยู่กันตามมีตามเกิดซื่อๆเนาะ นี่แหละ
อืม
คนลาวเฮานี่ส่วนหลายนี่สิเป็นแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลาย ประชาชนนี่หลายเนาะประชากรนี่แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ว่าเข้า ตัวเลขนี่นะพี่น้องเอ้ย เอ่อแต่ว่าส่วนหนึ่งนี่อยู่ตามดินตามหญ้าเนาะบ่มีสำมะโนบ่มีตัวเลข เอ่อความจริงแล้วลาวเฮานี่ห้วย หลายอยู่ได้ประชากรก็ได้เนาะอืม <laughs> เอ้ยเอาโอเคสมื้อนี้ค่ำแล้วเนาะพากันรับกันนอนก่อนเด้อมื้ออื่นสิมาใหม่เนาะเดี๋ยวจังมาใส่ลองกันมื้ออื่นเนาะ
โดย โดย โดย
เออสุดท้องพี่น้องก็คุ้มมันจังมันจังบ่หัดท้องเจ้าเนาะมันจังสบาย
โดย
พี่น้องเห็นเสื้อตัวนี้กันล้นเติบเด้นี่เนาะ
โดย
นุ่งแต่เสื้อตัวเก่าเพิ่นบ่มีเด้พี่น้องเอ้ยเออเดี๋ยวมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นบ่จันเอามาอยู่ในรถพุ่นเออมื้อนี้มันค่ำแล้วเนาะอ่าจังใดก็เดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันใหม่มื้อนี้
โดย อืม
สบายดีเด้อน้องเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> เออมาทันเวลาพอดีเนาะ
มาเยี่ยมมายามเรา โดย
ย่านผ้าย่านหนอยู่อยู่พอซั่นพี่น้องเอ้ยเอออดเอาอดเอาเนาะอีกจักหน่อยสักหน่อยหนึงเออมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดจอดถึงเด้อเนาะเออเฮือนน้องอ่อนแม่ลูกสามพี่น้องเอ้ยเอ่อทางบ่จันกะอันนั้นพี่น้องเอ้ยพอลุงเนาะก็สิเฮิงแน่นี่พอลุงเพิ่นเสียพอลุงตายอยู่ในบ้านนั่นแหละอ่าลุงใหญ่ลุงเสียก็เลย
โดย
เออ
ร่วมงานศพเพิ่นก่อนนะก็เลยซ่าแน่
อ่า
<laughs> เอ่อลุงใหญ่เนาะลุงอ้ายของแม่
เฮาเบิ่งเฮารู้แล้ว
บ่ <laughs> เพิ่นเสียพากันนั่นไปส่งสการเพิ่นสองมื้อสามมื้อพู้นเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นเสียบ่ถึกมื้อปานใด
เฮาเบิ่งโทรศัพท์
<laughs>
น้องแสง
เออเบิ่งน้ำน้องแซ่บ่โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องอ่อนเพิ่นยังบ่มีโทรศัพท์เนาะพอได้แต่เบิ่งน้ำเพิ่นว่าซั่น
น้องแซมาเล่นเฮือนเฮาก็บ่เห็นเฮาอยู่เฮาอยู่เฮือนเฮาไปฮุดข้าว
อืม เออ
แซเมื่อน้องแซไปเล่นเฮาเฮือนเฮาน้องแซอยากบอก
เออ <laughs>
อยากบอกอิหยังตาย
เออเพิ่นลุงเนาะลุงเพิ่นตายพี่น้องเอ้ยลุงใหญ่เออได้
น้องแซบอกดนดนเลยมายังคาเวียกอาจารย์ยังคาเวียกโอ้
อืม <laughs>
ลุงลุงตาย
เออ
น้องแซบอกเฮา
อันนี้ก็ย่านเจ้าอันอันนั้นอยู่ย่านเจ้าเว้าอยู่โอ้ยม้างเฮือนแล้วทิ่มกันเลยว่าซั่น <laughs> เนาะเออก็เลยบ่มีโทรศัพท์โทรบอกน้องเพิ่นก็เลยบ่สื่อสารกันบ่ได้นะ
เฮาคันเฮามีโทรศัพท์เฮาเบิ่งตลอดเด้
เออ <laughs> โอเคโอเคเนาะบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาใหม่เด้อน้องเด้อมื้ออื่นเด้ออ่าบอกให้เพิ่นเตรียมอ่าไว้ท่าไม้ตอกหอกตามเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็ทางบ่จันมาฮอดจอดถึงเนาะเดี๋ยวสิเข้ามาอีกมื้ออื่นเด้อกันพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็โอ้ยเนาะเออถือว่าค่ำเกือบมืดพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เบิ่งในกล้องนี่อยากใครแน่อยู่อ่าแต่เบิ่งจริงๆแล้วนี่มืดพี่น้องเอ้ยห้าโมงหกโมงแล้วเนาะเอ่อค่ำไวยามนี่ ฮ่าโธ่ โดยโดยโดย ไปซะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางบ่จันก็ยังบ่ทันได้มอบ อ่าอิหยังเพิ่นเอิ้นชุด คุ้มเนาะท้องเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวบ่จันสิ มอบให้ทีเดียวเลยพี่น้องพร้อมกับ สร้างเพิ่น มาดำเนินการเพราะว่าสร้างก็โอ้ยกึบ ยากยากแน่พี่น้องไอ้ยามนี้เวียก อ่าเวียกสร้างเพิ่น เกี่ยวข้าวนะเนาะสร้างเกี่ยวข้าว เอ่อ เอ่อสร้างก็สร้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าซั่นพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็ อ่ะ รอกันหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ได้ปะบ่ได้ทิ่มบ่ได้ไล่เดี๋ยวว่าจันสิไปนัดทาง เอ่อตีนเสาเพิ่นเนาะเพราะว่าตีนเสาเพิ่นก็ถือว่า เอ่อสำเร็จแล้วแหละเดี๋ยวมื้ออื่นสิให้เพิ่นแก่มาส่งเนาะว่าจันก็สิบุกอยู่แต่อยู่นี่แหละพี่น้องหลักๆเนาะ อ่าให้มันสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างก่อนสิเดินทางขึ้นเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะจังใดก็ขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจที่เขาอกเข้าใจบ่จันเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์ก็ช้าแน่พี่น้องเอ้ยถ้าถ้าพ่อแม่พี่น้องว่าก็บ่ได้ติอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะช้าอีหลี เพราะว่าหลายเวียกเนาะทางนั้นก็โอ้ยากเด้พี่น้องเอ้ยยากเวียกยากงาน ทาง บ้านเนาะเพิ่นเสียชีวิตพี่น้องเอ้ย เออเอาจังใดก็ อ่าขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจที่เขารับเข้าชมเนาะได้ อ่าบรรยากาศแบบเดิมๆมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงเล็กน้อยให้แซวๆ เอ่อ บรรยากาศแบบ บ่ได้ปรุงแต่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ทางบ่บุญเพิ่นมีไปสั่งเด้มาฝากน้องแซ่เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเต็มอยู่เนาะ อ่าเครื่องฝากมาจากฝั่งไทย อ่าเป็นส่งเป็นเสื้อเนาะอ่ะดีอกดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอามื้อนี้ลาก่อนสำหรับมื้อนี้สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องไปก่อนค่ำแล้ว